Hug-net sports นะครับ คลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไม ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเรา ถึงเป็นที่นิยมและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่แค่กองเชียร์ทั่วโลกเท่านั้นนะครับ แต่เป็นทีมต่างๆที่ได้แข่งกับสาวไทยของเรานะครับ อันนี้ยืนยันได้จากบทสัมภาษณ์ของมิสอเมริกานะครับ เอลลี่สกินเนอร์ กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ เธอให้สัมภาษณ์ในรายการ VNL ที่โปแลนด์นะครับ พิธีกรถามเธอประมาณว่า คุณช่วยเล่าถึงแมตช์หนึ่งในรายการ VNL ที่น่าจดจำที่สุดสำหรับคุณ และทำไมถึงน่าจดจำ แล้วมันช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับสัปดาห์นี้ได้ไหม ก็ประมาณว่าสัปดาห์ที่แล้ว มีแมตช์ไหนที่ประทับใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้ในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วมาฟังคำตอบของเธอกันนะครับ เธอตอบว่าสำหรับฉัน สัปดาห์แรกที่กลับมาก็คือสัปดาห์ที่แล้ว และเราได้แข่งกับทีมชาติไทย ทีมไทยเล่นด้วยความสนุกสนาน ดูมีความสุขอยู่เสมอ ซึ่งฉันคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่บางครั้งเรามักจะหลงลืมไป การที่พวกเขาสามารถถ่ายทอดความสนุกของวอลเลย์บอลออกมา ได้ดีถือเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆเลย ถ้าฟังดูเผินๆ หลายๆ คนอาจจะคิดว่า เธอก็แค่ชมไปอย่างนั้นแหละ ใช่ไหมครับ แต่ในสายตาของผม สิ่งที่เธอพูดได้รับการพิสูจน์แล้วครับ มาดูแมตช์ที่ไทยเรา สาวๆ อุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนครับ สิ่งที่ไม่เคยเห็นในวงการวอลเลย์บอล ในที่อื่นๆ คุณได้เห็นแล้วครับ นี่คือการพิสูจน์ว่า กีฬาวอลเลย์บอล คือกีฬาแห่งความสุข สาวๆ ทีมชาติไทย อุ่นเครื่องกับสาวๆ ทีมชาติจีน ด้วยความสุขสนุกสนาน นี่คือแมตช์กระชับมิตรที่แท้ทรูนะครับ คุณดูสิ สาวๆ จีนที่ว่าตึง ก็ยังอดใจไม่ไหว ที่จะพลิ้วไปกับสาวไทยของเรา ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไม ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ถึงเป็นขวัญใจของกองเชียร์ทั่วโลกเลยนะครับ ด้วยความ Happy Energy Friendly แบบนี้ แล้วอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้สาวๆทีมชาติไทยกันนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพกันนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนี้กันนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ากีฬาวอลเลย์บอลไม่ใช่แค่การแข่งขัน เอาเป็นเอาตายเพื่อชัยชนะเท่านั้น แต่มันคือกีฬาแห่งความสุข สนุกสนาน และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวก ที่สาวๆทีมชาติไทยของเราจะแสดงออกมาให้ชาวโลกได้เห็นกันอีกครั้งนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ของ Hug-Net ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ